ดังในคือหมาเดี๋ยว
เชลมัน
เดี๋ยวมันไงเลยครับ
มันจะกลัวอะไร มันท่านฉีดยา
ปาที่โท ก็ปากเป็นหินแต่แม่แท้
ว้าย
ฮะ
ว่าดีแท้
โอ้ยทำกระนามา
เออ
สองทำกระนามา
เออ
เห็นไหมมันนามาแบบนี้เด้อ
เออ
หมีมันใหญ่อยู่แล้วสิลูก เนี่ยนั่นละสิ
โอ้ยตกตกตกมือตกที่นี่ได้ไหม
แต่ก็มืออยู่แต่พูดข้างล่างเป็นจังสี่กูว่าตกดีกว่า
สามารถ จิตตกเสียงไม่แย่โอน
ปากขาแล้วเสีย
ดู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 ตา
เฮ้ยกระดูกอยู่นี่ล่ะ
ทำไมถึงทำกับแก้วได้
เฮ้ย
ก็น่าดูเลย
กูหลง
โอ้ย
เนี่ยมันจะชนมันนะ
หาเรื่องตายอีหลีวะเอาอะไรนั่นมาเอ้ย
สั่งมาไม่บอก
ส่งมาเขาขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ว้าวว้าวเจ้าทั้งไหน อันนี้มันเป็นว่าวแก้วแม่แก้วมันว่าแก้วแม่มันก็ต้องเป็นของแก้ว
อ้าวเก็บได้ก็ตาม แต่บอลลูนนี่มันเป็นของห้องหัวใจบอลฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเป็นไผกันลูกจะมาตูว่าวเจ้าของฮะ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 
โอ้ย เป็นไงไม่เอาหน้าไปเนี่ยฟังไปดีเด้อ
จ้าเออ
โดยเฉพาะเธออีนั่นนะว่าเอ้ย
จ้าเออ
เขาเองนี่ละ
ไปล่ะ
คือพระโอรสปิ่นทอง เออ
โอ้สิตายยังห่วงเกือบอยู่แล้ว
เออสิหาจะแตกนั่นก็แหละคุณ
พระโอรสเป็นลินมาตี
ปิ่นทอง
เป็นทองผู้มันชักว้าวว้าวว้าว
โอ้ย
จ้าผู้มักแลนว้าวผู้มักแลนว้าว
เออ
พระโอรสเป็นทองผู้มักแลนว้าว
เออ
ถวายบังคมพิฆาเสด็จพี่
โอ้ยมงคลอยู่แต่เนี่ยเดียว เอาละนั่นนะมา
จ้าเออ
เจ้างูเลยบอกเขาเป็นใครกัน ส่งวอขึ้นมาเดี๋ยวนี้มา
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวท่านบอกอย่างใดบอกต้องให้เข้าเหมือนสัญญาแล้วปากก็แก้วก้อนได้ว่า
ได้ภาษาละปางซื้อๆมันสิอย่างอีหยังออฟหนึ่งกษัตริย์ตัดแล้วบ่ขึ้นครับแน่นอน เจ้าต้องการหยังอยากได้หยังบอกเข้ามาเลย ให้ได้สุอยาง
อีลีบอก
เออ
ทางขึ้นข้ามนะ
เฮ้ยกษัตริย์ตัดแล้วบ่ขึ้นครับแน่นอน
อันคือจังสี่ดอก
เอ้ยอย่ามาไกลเลยทองต้องเหม็นต้องคุยเว้ย
อันแก้วอยากจะไปเป็นอันพระมเหสีในเวียงนวังนั้นได้บ่พี่ก้า
โอ้ย
ได้บ่ได้บ่
ว้าวว้าวโธ่หาเรื่องตาเป็นของข้อเนี่ยมาบ่นำมาสอนลูกเลยบ่บ้าโอ้
สอนอยู่แต่ว่ามันเป็นเอง
นี่
จ้าคือ
อีด้านนามา
จ้า
บอกยังสินี่มึงจะเอากับกูบ่ฮะฮะ
ก็ดีแต่ละเอาให้มันแล้วละเออจิ๊กจิ๊กจิ๊ก
เสมันไหลไปไหนนะมึงเนาะ <laughs> หัดเด้อ
หัดยังไม่เคยจะเชียร์
หัดจำเนินจำโตสบาย
ฮะ
หัดตั้งนำเส้นกะโหลกจึงออกลูกเอาหัวบ้าง
โอ้ย ยายจักได้ขอน้ำน่ะ
เป็นยัง
แต่ซุมือนี่ก็บ่อาบเชียร์อยู่
โอ้ย สปอนเม็ดมันกุยแล้วเนาะป้าเถียงเข้ามาตรงฝ่ายอีหลีนะมึงเนาะ
นี่คันเถียงคนแพ้นี่เป็นไข่รถ
<laughs> บอกแบบนี้นะ
จีละ
มึงไม่อยากข้อมึงขาดเหรอฮะฮะ
ตายแท้
มึงไม่อยากข้อมึงขาดเหรอ มึงจะซูนเหรอบ่
กำลังมึงที่ละพง ระวังคออีแก้วขาดก็ว่ามึงขาดเนี่ย อันไหนมันสิขาดก้อนกันหัว
โอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ย จะไปมาหลูยังหลูแล้วอย่างเนาะ พี่น้องสุรินทร์
เออ
ว่าอีนี่มันบ่ายน้อง
หยอก
โอ้โห
โอ้ดีดี
บอกนี่ อีโพไฮ
โอ้ย พวกจะเป็นบ่ได้หนังสือเนาะ
เดี๋ยวแต่ชีวิต
ฟังไหน
หยอง
ยองแบบไหนบ้าง
หยองเอา ออกไปทางลาว
สาวคนงามเด้อสาวคนงาม
ลาสาวคนงาม
จ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสียบ่
คุณเป็นอีตัวนั้น เอาสิ
เอาจังไหนล่ะ
อยากเป็นประเพสีดีบ่
อุ้ยอยากเป็นแล้วเนาะ
ฟังดีๆวันที่
จังไหนล่ะ
30 กุมภาพันธ์สิมาขอ
30
ตัวมันลงมา ตกลงเอา
30 กุมภา
ตกลงบ่
ตกลง
เออนั่นเห็นบ่
แม่เจ้าจะได้ผัวแล้วนะจ้า จะได้ผัวแล้วนะจ้า 30 กุมภา แม่ มาเป็นพยานช่วยกันในห้องเด้อ ทหารนะมา
เออ
หมูเจ้าได้ยินเสียงสองหูแล้วมัน
โอ้ย สาม
สี่สัตว์แม่
รู้จักไหมว่าใครเนี่ย
ใคร
ทำความเคารพพระเสหีเดี๋ยวนี้
โอ้ย
มาเหสี มาเหสี มกรากุมภามีนาเมษา มกรากุมภามีนาเมษา
เศร้าเด้ เอาละรับปากแล้วสว่างขึ้นมา
หอมแก้มกันแล้ว
เออ
โอ้ยพอหอมเลย
หอมยังไงตั้งแต่ต้นกูอยู่เนาะ
ใจมาแล้ว
ไป มาโอ้โหหอมเป็นตึงกษัตริย์จะไม่หอมแก้มต้นประชาชนหลายๆสิไหนไหนฮะฮะ
โอ้ยมีแต่ไทยพี่น้องอีแก้วเวลานั่งอยู่นี่มันบ่มาหรอก
เอาจังสิ
ไปที่ไหนล่ะ
ไปทำไม่หักน้องมะนะเบิ่งนี่ไป
ถามเบิ่งก่อน
ไปหาไปถามมันคักๆเด้อว่าเพิ่นสิหอมหรือไม่หอม
แม่ฮักบ้านน้องมะนา
เออ
ให้พ่อรถปิลิน
ปิ่นทอง
เออพ่อรถปิ่นทองหอมแก้มแก้วขอเสียงดังๆทุกคนนะจ๊ะ มาเป็นทุกคนละโลด
บ่ห้องนะสังกะสีเนาะ มานำกันกับเขายังห้องอยู่ ไม่สีศูนย์
ธรรมดาเนาะ เขาเจ้ามาของแปลก
<laughs> ของโอ้โหล่ะพี่น้องทั้งนี้มาของแปลกอีหลี
เอา หอม
เออ หอมกันที่หอมดัก
หอมเนี่ย
โอ้โห เบเบ้พิตยานเลย
ที่หอมหอม
หอมอยู่ อย่ามาใกล้กูเลยเถอะ เมียกูบาปเลยในวันนี้บ้าปะ
ระวังไม่ได้เขียวมันหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ย เขียวมันก็จะขาด
โอ้ย โอ้ย ขาด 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 ขาด
โอ้ย น้องเบาเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย น้องเบาไป
ไอ้มันหมดฤดูกาลเด้อ
เกี่ยวมันหลากอยู่แล้วมาเลย
หอมศิลปะเอ้ย
หอมบ่ จะเฝ้า จะเฝ้า
ฮะ
หอมบ่
หอม หอม
หอมจังได๋
หอมคือขี้นี่ล่ะ
เฮ้ย ว่าจังเสีย
โอ้ย ไปตั้งที่โหเดี๋ยวบอกวันที่ 30 กุมภาเนี่ย ไม่มีอยู่
จริง ไปเฮาได้บ่าวดอกครับ
เอา
เอา ไม่ได้ยินดอก
ว่าไงเด้อ
กินขนมทากัน
และซ้ำตัวคนนามาสยางหานาบัญญา มันผสมเมียงมังจังคือนอพี่บ้า ให้เบิ่งดินกับฟ้าหงกับกาดอกคนเผา ฝันเอาเด้อ และฝันเอาเด้อ หมู่เจ้าเป็นคำเว้า บ่ใส่ใจ โอ้ยนอคน โอ้ย โอ้ย ละโอ้ย โอ้ย นั่งนี่เนาะ เหม็นดี
ไป มาลักผู้ใดว่ากัน
เหม็นไป ไป ในบ้านเราก็มีเขาบ้างเฮา หาที่นี่ก็ต้องไปนะโม
แก้วหน้าม้าบังห่มยังเสน่หาผู้ฟังเอ๋ย ปรารถนาพระโอรสพระปิ่นทองมาเคียงสอน อ่อนซ่อนดีบ่ดูล่างสังขารโตแปลกประหลาด โตเป็นคนหัวแม่นมา สังหารกาเอื้อมไฟดาว
ละกิ้ง
โอ๊ย
เป็นหยัง
กิ้ง
ก็มากิ้งอีหลีเอา
มันกิ้งบ่ได้ มันจืน
ละกิ้งไปมาดวงจิตเพลง เซ็งตัวเองเป็นตาหน่าย ปากว่าเบื่อเขาหลาย บ่อยากเห็นบ่อยากบอก แต่ใจน้องห่วงบ่หาย แผนการเขาโหดร้าย ว่าเขาหลอกว่าเขาลวง แท้ที่ห่วงเห็นเขา คิดบ่เศร้า ได้นอนลง มา พิเศษทางแม่ฮักน้องมานะก็แล้วกันเด้อ ออกมาฟ้อนนำกันปะเนี่ย